สวัสดีนะคะเด็กๆ เจอกับครูกุ้งแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันอะไรเอ่ย วันนี้ก็ตรงกับวัน พุธแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ตรงกับวันพุธนะคะ วันพุธที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2564 แล้วใช่ไหมคะเด็กๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้หยุดเรียน 1 วันนะคะ หยุดเรียนออนไลน์ 1 วันนะคะ พรุ่งนี้นะคะ วันพฤหัสวันที่ 12 สิงหานะคะ จะเป็นวันหยุดนะคะ เอ๊ะเด็กๆรู้หรือเปล่าเอ่ยว่าเป็นวันอะไรคะทำไมเด็กๆถึงได้หยุดเรียนออนไลน์ แล้วก็เป็นวันที่รัฐบาลประกาศด้วยนะว่าเป็นวันหยุดนะคะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าเป็นวันอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ บางสมัยก่อนก็จะเรียกว่าวันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดนะคะพูดภาษา ธรรมดาว่าเป็นวันเกิดของพระราชินีนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ไม่ใช่พระราชินีแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นงานวันคล้ายวันประสูติหรือวันเกิดของ พระพันปีหลวง หรือแม่ของพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ พระพันปีหลวงนะคะ ตอนนี้ท่านก็อายุมากแล้วนะคะ ไม่ได้ออกสื่อ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เคยเห็นพระพันปีหลวงไหมลูก คุณครู เรียกว่าพระพันปีหลวงนะคะ แต่จริงๆจะมีชื่อเต็มๆของท่านอีกชื่อหนึ่งนะคะ ท่านก็เป็นสมัยท่านมี สมัยที่ท่าน ยังสาวๆอยู่นะคะ ท่านก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำงานนะคะทำงานตลอดกับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นผู้บารมีผู้บุญผู้บารมีกันนะคะ ภาพการทำงานของสมเด็จพระราชินีในอดีตก็ยังคงติดตรึงตาใจติดตาตรึงใจ ของประชาชนคนไทยนะคะประสบนิกรของคนไทยทุกคนเลยนะคะครูกุ้งไม่ทราบว่าเด็กๆรู้จักท่านหรือเปล่านะคะ ถ้าเด็กๆอยากทราบประวัติของท่านนะคะ สามารถเข้าไปดูใน Google ได้นะคะ ลองเสิร์ชเข้าไปดูว่าสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็จะมีพระราชประวัติแล้วก็พระราชกรณียกิจต่างๆของพระองค์นะคะ ซึ่งน่าเรียนรู้มากเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนบุคคลที่ สำคัญนะคะ สร้างความเจริญ รุ่งเรืองมาสู่ประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนเราเลยกันเลยนะคะลูกนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรียนออนไลน์กับครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ก็เรียนกับครูกุ้งทั้งคณิตทั้งภาษาไทยนะคะ อาจจะเจอหน้าคุณครูบ่อยกว่าคุณครูทุกท่านเลย เพราะเจอทุกวันเลยใช่ไหมลูก เจอกับครูกุ้งทุกวันเลยนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อคุณครูนะคะ แล้วเด็กๆดูคลิปการสอนคุณครู ทุกอันหน่อยนะลูกนะ ให้คุณครูเป็นกำลังใจหน่อยนะคะว่า อย่างน้อยยังมีเด็กนะคะ เด็กๆในห้องเรียนของครูเนี่ยเกินครึ่งนะคะ ดูวิดีโอของครูนะคะ ดูเป็นกำลังใจให้ครูกุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะครูจะมาสอนเรื่อง ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าทบทวนมากกว่านะคะ วันนี้จะมาทบทวนการหาผลลบ นะคะ การ หาตัวที่ไม่ทราบค่าเดี๋ยววันนี้ครูจะสรุปให้ฟังนะคะ ถ้าเกิดใครตั้งใจฟัง ตั้งใจที่ครูพูดในวันนี้นะคะ เด็กๆก็ จะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็เข้าใจเรื่องโจทย์ปัญหาการลบ การแก้โจทย์การลบ ว่าโจทย์ปัญหามีสิ่งไหนที่โจทย์กำหนดมาบ้าง เพื่อเราจะได้หาคำตอบ วันนี้นะคะครูกุ้งก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ ทบทวนพูดผิดจะมาทบทวนเด็กๆนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตบมือ1ครั้ง 2ครั้ง 3ครั้ง นะคะ ถึงครูกุ้งไม่ได้ยินเสียงแต่ครูเชื่อว่าเด็กๆต้องทำตามแน่เลยใช่ไหมลูกนะคะ ไปกันเลย วันนี้ครูกุ้งพูดยาวนิดนึงนะ ครูขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะคะ เจ็บคอลูก วันนี้นะคะ จะมีเรื่องทบทวนการหาผลลบ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะ แบบส่วนย่อย และส่วนรวม คุณครูจะใช้ส่วนย่อยแบบนี้ลูก ส่วนย่อย2ส่วน รวมเป็นส่วนรวมใช่ไหมคะ ส่วนรวม ส่วนย่อยส่วนที่1ส่วนย่อยส่วนที่2ใช่ไหมคะ ใช้มือของเราเนี่ยลูก นะคะ เป็นประโยชน์นะคะ เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการลบนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพ และจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งงานในเมื่อวานครูได้ให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ไม่ใช่สิ คือมีประโยคสัญลักษณ์มาแล้วให้เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาการลบใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าอันไหนเป็นสิ่งที่โจทย์บอก อันไหนเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ใช่ไหมคะ ถือว่าวันนี้ทบทวนไปในตัวเลยนะคะ ใครที่ทำผิดก็จะสามารถทำวันนี้ได้ถูกต้อง เพราะวันนี้ก็จะมี แบบฝึกหัดในเล่มนะคะ ที่เราจะต้องทำนะคะ เมื่อวานเป็นทำลงในสมุดใช่ไหมคะลูกๆ ต้องนะคะไปเลย เรามาดูเรื่องแรกนะคะ ทบทวนการหาผลลบนะลูกนะ ทบทวนการหาผลลบนะคะ คุณครูมีประโยคสัญลักษณ์มาให้ลูก ประโยคสัญลักษณ์จะเป็นตัวเลขนะคะ เขาบอกว่า8ลบ3เท่ากับเท่าไหร่8ลบ3เท่ากับเท่าไหร่เด็กๆลองไปดูนะคะ จะเขียน เราจะหาคำตอบได้โดยวิธีใดบ้างนะคะ8ลบ3เราจะหาคำตอบได้โดยวิธีใดบ้างนะคะ ใช้ตัวนับก็เช่น ใช้ตัวนับก็คือเป็นการหักออกใช่ไหมลูกใช้ตัวนับหักออกใช่ไหมคะมีอยู่8หักออก3ก็เหลือ5ใช่ไหมคะหรือจะใช้การวาดรูปก็ได้นะคะวาดรูปแล้วการเป็นการหักออก นะคะ เช่นวาดของ8อย่างหักออก3อันหักออก3ชิ้น ก็จะเหลือจำนวนเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ใช้ตัวนับกับการวาดรูปเด็กๆน่าจะนึกภาพออกมันง่ายอยู่นะลูกนะ กรอบ10ใช้กรอบ10เด็กๆรู้จักกรอบ10ไหมคะ กรอบที่เป็นช่อง10ช่องแล้วก็ วาดของ8อย่าง วาดจำนวนวงกลม8วงกลมแล้วก็หักออกไปใช่ไหมคะ แล้วก็เส้นจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ไงลูก อันนี้เขาเรียกว่ากรอบ10มีอยู่8ใช่ไหมคะหักออก3ได้เท่าไหร่คะได้5แล้วก็การวาดรูปภาพ2 4 6 8วาดรูปภาพ8ลูกแล้วก็หักออก แบบนี้นะคะ หรือจะใช้การใช้เส้นจำนวนนะคะ8ลบ3ก็คือลากไปหา8จำนวนที่มาก นะคะจำนวนที่มากเป็นตัวตั้งเราก็ลากไปหา8จำนวนมาก แล้วก็นับถอยหลังก็คือลบออก3 1 2 3นะคะก็จะได้5นะคะหรือจะหาแบบส่วนย่อยส่วนรวมก็ได้ส่วนรวมคือ3ส่วนย่อยส่วนหนึ่งคือ3แล้วหาอีกจำนวนหนึ่งก็คือ5นั่นเอง นะคะอันนี้เป็นการลบนะคะการลบ เป็นเรื่องการลบนะคะ ไหนเด็กคนไหนทำ เด็กๆคนไหนเข้าใจบ้างคะเรื่องนี้ เรื่องนี้น่าจะเข้าใจง่ายเนาะมันเป็นเพราะว่ามันเห็นรูปภาพใช่ไหมคะมันเห็นรูปภาพเลยเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู สไลด์ถัดไปครูกุ้งมีตัวเลข แบบนี้เด็กๆจะเจอบ่อยนะคะป.1 จะเจอโจทย์แบบนี้บ่อยนะเด็กๆต้องดูให้เข้าใจเลยนะคะ แล้วก็ฝึกคิดด้วยนะคะป.1 จะไม่ได้ตอบง่ายๆว่า4บวก1เท่ากับเท่าไหร่5บวก2เท่ากับเท่าไหร่อันนั้นมันง่ายไปลูก นะคะแต่ป.1 มันจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวเลข2ตัวเพื่อหาอีกจำนวนหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็คือดึงเอาส่วนย่อยส่วนรวมมาใช้นะคะ เด็กๆเรามาดูครูกุ้งจะทำยังไง โจทย์บอกว่าเลขอะไรลบ6ได้เท่ากับ4เลขอะไรลบ6ได้เท่ากับ4คะ ตอนนี้ครูกุ้งสอนนะคะครูกุ้งก็จะบอกเด็กๆว่า เลขเขาเอาตัวเลขมาให้2ตัวใช่ไหมคะ มี6กับ4เอา6กับ4มาทำอะไรกันดีนะถึงจะได้ผลลัพธ์หรือตัวที่เขาต้องการหา บางคนบอกว่าเอา6มาลบออกจาก4ดูสิ6ลบ4มันได้2ใช่ไหมคะเด็กๆเรา2ลองเอา2ไปเติมตรงนี้ลูก เอา2ไปเติมกรอบแรกในกรอบสี่เหลี่ยม2ลบ6ได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเลข2ไม่ใช่คำตอบ6เอามาลบ4ไม่ใช่คำตอบ ไม่ใช่2นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเอา6กับ4มาทำอะไรกันลูกหรือ4กับ6มาทำอะไรกันคะ มาบวกกันนั่นเองนะคะพอเด็กๆเอา4กับ6บวกกันมันจะได้เป็น10ใช่ไหมลูก10เด็กๆลองเอา10ไปแทนในตำแหน่ง สิ ไปแทนในตำแหน่งนี้นะคะในตำแหน่งที่โจทย์หานี่นะตัวด้านบนนี้นะคะ ลองเอา10ไปแทนดูซิเอา10ลบ6มีอยู่10เอาออก6 1 2 3 4 5 6ได้คำตอบ4ไหมคะ4นะคะเห็นไหมคะ แปลว่าต้องเอา6กับ4มาทำอะไรกันลูก เอามาบวกกันนะคะถึงจะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล นะคะถึงจะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลมากๆเลย10ลบ6เท่ากับ4เป็นคำตอบที่ ถูกค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงตอบ10นะคะหรือเด็กๆอาจจะมองด้านข้างตัวนี้ก็ได้ลูก มี4กับ6โจทย์กำหนดมาให้ใช่ไหมคะเราจะหาส่วนร่วม ส่วนรวมก็คือผลนี่คะคือ ส่วนรวมก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะตัวตั้งเนาะตัวตั้งนะคะ เด็กๆลองดูความสัมพันธ์ดูเด็กๆก็จะเข้าใจนะคะ ถัดไปนิชามาดูกับแม่ไหมลูก ไม่ดู เด็กๆเรามาดูโจทย์ข้อถัดไปนะคะเป็นโจทย์ข้อนี้บ้าง มี9ลบเลขอะไรเท่ากับ5ค่ะ เด็กๆดูข้างบนก่อนนะ ในกรอบนี้นะคะ9ลบเลขอะไรนะเท่ากับ5วิธีการคิดครูกุ้งนะคะครูกุ้งจะคิดอย่างนี้นะลูก มีเลข9กับเลข5นะคะ เด็กๆลองเอาตัวเลข2ตัวนี้มาทำอะไรกันดีลูก เอา9กับ5มาบวกกันมันจะได้14 9ลบ14ได้ไหมคะ ไม่ได้ เด็กๆลองเอา9กับ5มาทำอะไรทีนี้ลูก เอามาลบกันดูซิเอา9กับ5มาลบกันดูซิได้เท่าไหร่คะ9หักออก5ได้เท่าไหร่ลูก ได้4นะคะ ได้4ไหนลองมาแทนในส่วนย่อยส่วนรวมซิ4กับ5นะคะส่วนย่อยคือ9ส่วนรวมคือ9ดังนั้น นะคะ เด็กๆจะได้ว่า เอา4ไปแทนตรงนี้เลยลูก เอา4ไปแทนตรงนี้9ลบ4เท่ากับ5สมเหตุสมผลไหมคะ มีอยู่9หักออก4เหลือ5ไหมคะ เหลือ5นะคะ ดังนั้นคุณครูเอาโจทย์มาเขียนนะคะ9ลบ ผลลัพธ์ที่เราหาเมื่อกี้นะคะลบ4เท่ากับ5นั่นเอง นะคะ หรือเด็กบางคนอาจจะคิดเร็วไปกว่านั้น9ลบอะไรได้เท่ากับ5นะ9ลบอะไรได้5แบบนี้ก็ได้นะคะ มันอยู่ที่ว่าเด็กๆคิดยังไงแล้วเด็กๆเข้าใจนะคะ คณิตศาสตร์คิดได้หลายแบบ อยู่ที่ความเข้าใจของตัวเราด้วย เด็กๆบางคนอาจจะถนัดแบบนี้ เด็กๆบางคนอาจจะถนัดแบบนี้ อาจจะถนัดวิธีครู อาจจะถนัดวิธีตัวเองแบบนี้ก็ได้นะคะ ถัดไปค่ะ โจทย์ข้อถัดไปนะคะ มาทบทวนเรื่องต่อไป เด็กๆดูนะคะ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ช่วยกัน แต่ละคนช่วยกันนะคะ ตอนนี้ไม่มีกลุ่มเพราะอยู่บ้านใครบ้านมันใช่ไหมลูก ให้นักเรียนแต่ละคนช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาการลบ แล้วออกมานำเสนอหน่อยสิ เห็นรูปภาพกระต่าย4ตัวกับ กระต่ายขาว4ใช่ไหมคะ กับกระต่ายน้ำตาล2ตัวใช่ไหมลูก เด็กๆจะทำยังไงคะ สร้างโจทย์ปัญหาการลบให้หน่อย การสร้างโจทย์ปัญหาการลบ สามารถ ทำได้แบบไหนบ้างเอ่ย ในโจทย์ข้อนี้นะ คุณครูจะเลือกเอาแบบ การเปรียบเทียบมาใช้ในโจทย์ข้อนี้นะคะ มาสร้างโจทย์ข้อนี้นะคะเด็กๆคุณครูให้เด็กๆคิด สิ่งที่โจทย์บอกกับสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เด็กดูหน้าจอนี้ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยลูก ภาพครูอาจจะบังหน้าจอนี้นะคะครูจะอ่านให้ฟัง มีกระต่ายสีขาว4ตัว มีกระต่ายสีน้ำตาล2ตัว เห็นไหมคะ เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการลบโดยใช้การ เปรียบเทียบการเปรียบเทียบการเปรียบเทียบไม่คุณครูใช้มือ การเปรียบเทียบ มีกระต่ายขาวมากกว่ากระต่ายสีน้ำตาล กี่ตัวครูใช้การเปรียบเทียบ ใช่ไหมลูกใช้การเปรียบเทียบนะคะ คราวนี้ช่วยครูกุ้งหน่อย อันไหนเป็นสิ่งที่โจทย์บอกคะ อันไหนเป็นสิ่งที่โจทย์บอกคะ โอ้ย จิบน้ำแป๊บนึงนะลูกนะ อันไหนเป็นสิ่งที่โจทย์บอกคะ เด็กนิชามาเรียนกับแม่ก็ได้นะลูก ลูกครูไม่อยากเรียนกับครู ลูกครูอยากเรียนกับคุณครูประจำชั้นนะคะ ไหนใครคิดออกแล้วยกมือค่ะ ถูกต้องนะคะสิ่งที่โจทย์บอก ก็คือ บรรทัดที่1กับบรรทัดที่2ใช่ไหมคะเด็กๆมีกระต่ายสีขาว4ตัว มีกระต่ายสีน้ำตาล2ตัว จะเป็นลักษณะโจทย์เหมือนเป็นการบอกให้ฟัง บอกให้ฟังนะว่าฉันมีกระต่ายค่ะมีกระต่ายขาว4ตัวนะ มีกระต่ายน้ำตาล2ตัวนะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร บอกให้เรา รู้อย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าเหมือนเป็น คล้ายๆประโยคบอกเล่า ต่อไปค่ะสิ่งที่โจทย์ถามนะคะเด็กๆอะไรคะสิ่งที่โจทย์ถาม ถูกต้องแล้วค่ะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ มีกระต่ายสีขาวมากกว่ากระต่ายสีน้ำตาลกี่ตัว เห็นไหมคะว่าลักษณะที่ครูมาเติมที่โจทย์ถามจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนแบบ คำถามนะคะ เห็นไหมลูกเห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ เห็นนะคะเดี๋ยววันหลังนะเดี๋ยวถ้าเกิดใครดูคลิปการสอนคุณครูนะเดี๋ยวคุณครูจะมีรางวัลให้นะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูหน่อยนะคะดูหน่อยนะคะว่าเด็กๆได้ดูวิดีโอของคุณครูสอนนะเดี๋ยวคุณครูจะมาโชว์ในสไลด์มาโชว์เพื่อนๆดูด้วย นะคะเดี๋ยวจะมีรางวัลให้รางวัลเด็กติดตามวิดีโอคุณครูนะคะ นะคะเด็กๆสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรก็คือกระต่ายขาวมากกว่ากระต่ายสีน้ำตาลกี่ตัวใครสามารถเขียนโจทย์ และบอกได้ว่าอันไหนคือสิ่งที่โจทย์บอกอันไหนคือสิ่งที่โจทย์ถามแปลว่านักเรียนได้คะแนนจากครูกุ้งไป10คะแนนเต็มแล้วนะคะ เวลาสอบเนี่ยคุณครูก็จะสอบอย่างนี้เลยนะ สอบเรื่องนี้นะคะเรื่องสถานการณ์การรบนะคะเพราะว่าเรื่องนี้จะเป็น เรื่องที่ ปราบเซียนเหมือนกันนะเป็นเรื่องที่ ยากกว่า อนุบาลมาหนึ่งระดับ ถ้าเกิดเด็กป.1 เขาเรียกว่าไงนะลูกเป็นการวัดผลความรู้ของเด็กป.1 เลยก็ว่าได้นะคะเรื่องนี้นะคะ เด็กๆคุณครูก็เลยย้ำฝึกย้ำซ้ำทวนนานนิดนึงนะคะ ถัดไปเลยนะคะวันนี้ครูกุ้งจะพูด เยอะเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องการทบทวนการลบนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพ เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบให้ครูกุ้งหน่อยค่ะเด็กๆจะเขียนว่าไงคะ4 ลบ 2ไม่ถูกนะลูก หนูจะเอา4 ลบ 2ไม่ถูกนะคะ บางคนเห็นแบบนี้ก็4 ลบ 2เลยไม่ถูก เอาจำนวนทั้งหมดตั้ง และลบด้วยจำนวนที่แตกต่างค่ะ4 ลบ 2หรอ แปลว่าโจทย์ข้อนี้เขาเอาเรื่อง อะไรมาจับลูก อ๋อเอาเรื่องอันนี้มาจับใช่ไหมเรื่องการหักออกใช่ไหมคะ แต่จริงๆว่าคุณครูประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คุณครูเขียน อีกแบบหนึ่งครูก็จะได้แบบว่า6 ลบ 2ไหม นะคะไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรแล้วแต่วิธีคิด นะคะ มีกระต่ายขาวมากกว่ากระต่ายสีน้ำตาล2ตัว ได้นะคะเอาเป็นวิธีการ เอาออก ใช่ไหมลูก ไม่ใช่เอาออกเป็นการเปรียบเทียบ คุณครูว่าโจทย์ข้อนี้ ยังประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คุณครูยังไม่โดนใจคุณครูนะคะข้อนี้แปลว่าคุณครูขอข้ามไปเนาะเพราะว่าคุณครูคิดว่ามันน่าจะเป็น6 ลบ 2เท่ากับ4มากกว่า น่าจะเป็นลักษณะนี้นะคะ คุณครูขอข้ามสไลด์ตัวนี้ไปนะ ให้นักเรียนดูโจทย์ ประโยคอันนี้เขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ลูก คุณครูกุ้งสวยไหมคะ คุณครูกุ้งใส่เสื้อเขียวเลยนะวันนี้ <laughs> เขียวเหมือนกันไหมลูก ครูกุ้งเป็นเขียวเข้มส่วนในรูปเป็นเขียวอ่อนนะคะ เป็นไงคะ ประโยคสัญลักษณ์7 ลบ 4เด็กๆเอามาเขียนเป็นโจทย์ปัญหาการลบให้ครูได้หน่อยค่ะ เอามาเขียนเป็นโจทย์ปัญหาการลบ3ลักษณะหน่อยค่ะ เด็กๆจะเขียนยังไงเอ่ย เด็กๆไปดูนะคะ เขียนแบบการเอาออกเขียนแบบการเปรียบเทียบ หรือเขียนแบบส่วนย่อยส่วนรวม และเขียนแบบส่วนย่อยส่วนรวมค่ะ ประโยคสัญลักษณ์7ลบ4เท่ากับเท่าไหร่ เขียน สถานการณ์การลบนะคะโดย การเอาออก จากรูปเด็กๆชอบกินลูกชิ้นไหมคะ ลูกชิ้นมารีมีลูกชิ้น7ไม้ ปิ้งขายไป4ไม้ มารีจะเหลือลูกชิ้น กี่ไม้ เห็นไหมคะว่า เราเห็นประโยคสัญลักษณ์แล้วเอามาเขียน เป็นโจทย์การลบได้นะคะ โดยความสัมพันธ์ก็คือเอาการเอาออกมาช่วยนะคะการหัก นี่ลูก นะคะ โอเคไหนใครเข้าใจคะ วันนี้ครูกุ้งจะไปช้านิดนึงนะคะช้านิดนึง เพราะอยากให้เด็กๆเข้าใจ นะคะถัดไป โจทย์ประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิม แต่เอาการเปรียบเทียบมาช่วยในเรื่อง การเขียนโจทย์นะคะ เห็นไหมคะเขาเอาเรื่องการเปรียบเทียบมา ใช้ในประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์7ลบ4ในข้อนี้เอามาเขียนเป็นโจทย์การลบ ได้แบบนี้เลยลูกมีรถกระบะ7คัน มีรถเก๋ง4คัน เห็นไหมคะ มีรถกระบะมากกว่ารถเก๋งกี่คัน เห็นไหมคะเขาเอาการเปรียบเทียบมาช่วยเขียนโจทย์การลบนะคะ แต่เด็กเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจนะคะ ถัดไปเลยนะคะคุณครูเจอพี่ตำรวจแล้วคุณครู นึกภาพตอนที่ผู้ปกครองมาเอานมนะคะ ไปเอาแป๊บเดียวเองนะคะโดนล็อกล้อแล้วนะคะ น่าเห็นใจผู้ปกครองเหมือนกันนะคะ ถัดไปจ้าเด็กๆ ประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิมเลยนะคะแต่เอาแบบส่วนย่อยส่วนรวม มาใช้ในการเขียนโจทย์ข้อนี้จ้า เด็กๆจะเขียนยังไงเนาะ ในห้องเรียนมีนักเรียนทั้งหมด7คน เป็นนักเรียนหญิง4คน ที่เหลือเป็นนักเรียนชายกี่คนนะคะ สรุป การหาผลลบสามารถหาได้หลากหลายวิธีเลย อาจจะใช้ตัวนับนะคะ หรือเอาวาดรูปแล้วหักออกนะคะ หรือจะใช้นิ้วได้ไหม นิ้วก็ได้นะ แต่นิ้วคือไม่เกิน10เนี่ยลูก ใช่ไหมคะ <laughs> ถ้าเกิดเลขเกิน10หนูจะทำยังไง หนูก็ต้องใช้การวาดรูปหรือการใช้เส้นจำนวนก็ได้นะคะ หรือการใช้แบบส่วนย่อยส่วนรวมก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะมีวิธีการหลักๆแบบนี้ที่หลากหลายมากขึ้นในระดับป.โตๆขึ้นไป แต่เบสิกพื้นฐานของป.1 ก็จะเป็นง่ายๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วถัดไปในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เด็กๆจะต้องแยกให้ออกว่าอันไหนเป็นสิ่งที่โจทย์บอก อันไหนเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์บอก โจทย์ถาม ถ้าเด็กๆเข้าใจเด็กๆก็จะสามารถวิเคราะห์โจทย์ได้นะคะ ลองไปดู อันนี้อันเก่า ไปเลยจ้ะ อันนี้สอนแล้วจ้ะ อันนี้ก็สอนแล้วจ้ะ งานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเอาเล่มคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้า 96 นะคะ ให้เด็กๆทำหน้า 96 ถึงหน้า 99 นะคะ ไม่ยากเลย เพราะครูกุ้งคิดว่าครูกุ้งสอนละเอียดมากถึงมากที่สุด ไปย้อนดูในคลิปการสอนได้นะคะ เด็กๆ 96 ถึง 95 เอ้ย 99 นะคะ วันนี้เลขสวยมาก 96 ถึง 99 นะคะ คุณครูให้ทำสีหน้า ไม่ยากเลยนะ ลูกๆนะ ทำให้ครูกุ้งนะคะ แล้วก็ส่งงานให้ครูกุ้งด้วยนะคะครูเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ แล้วอย่าลืมนะ เด็กๆคนไหนถ่ายรูปตอนนั่งดูคุณครูกุ้งสอนมานะคะ ครูกุ้งจะมีรางวัลให้นะ แต่รางวัลยังเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวครูกุ้งขออุ๊บไว้ก่อน เดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นนะคะ เพราะคุณครูกุ้งตั้งใจทำคลิปการสอนทุกอันเลยนะคะ แล้วก็ตั้งใจสอนทุกคลิปเลย บางคลิปอัด 2-3 รอบกว่าจะได้คลิปหนึ่งนะคะ บางทีเสียงก็ไม่มีใช่ไหมลูกนะคะคุณครูก็อยากให้เด็กๆดูคลิปของคุณครูทุกคลิปหน่อยนะคะสำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ห้องเรียนออนไลน์กับครูกุ้งนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันศุกร์ค่ะ ให้พักผ่อนนอนหลับ กินเยอะๆ และออกกำลังกายนะคะ ให้พักผ่อน1 1 วันนะคะ ไม่ต้องคิดถึงครูกุ้งนะคะ ถ้าเกิดคิดถึงครูกุ้งก็มันทบทวนบทเรียนแล้วก็อ่านหนังสือบ่อยๆนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูกุ้งก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย